พี่สิริวัลก็นำเนี่ยเอานวัตกรรมของ APCO เนี่ยมาให้ทานตั้งแต่วันนั้นเลย เราเคยปรึกษาหมอว่าผมจะทานได้ไหม หมอเขาไม่ค่อย enjoy อะไรนักอะแล้วเราก็แอบทาน พี่สิริวัลเขาก็อธิบายที่มาที่ไปมันมาจากไหน และใครเป็นคนทำและทำจากอะไร
มามังคุดเนาะมันก็ไม่เห็นมีตัวอะไรที่อันตรายเลยนี่ก็ลองดูไม่เห็นเป็นไรไม่เสียหายอะไรแล้วหิวทานแล้วมันก็รู้สึกเห็นว่าสดชื่นก็เฟรชดีนี่
เริ่มทานเริ่มความมั่นใจตรงนั้นเลย ทานโดยเฉพาะเรื่องกำลังร่างกายสมองความจำร่างกายเราสดชื่นขึ้น ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นผลว่าร่างกายก็เราดีขึ้น ขามันมีน้ำมีนวล <laughs> บีบไปเนี่ยมันเจ็บนะ เมื่อก่อนมันไม่เจ็บอะแล้วยกแข้งยกขาพลิกตัวเองอะไรเองได้ เมื่อก่อนมันทำอะไรไม่ได้ จะพลิกตัวเองทีตอนอยู่โรงพยาบาลใหม่ๆนะหมอต้องมาจับตัวเราพลิกไปพลิกมาเองนี่ทานไปได้สักเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่หมอเคยทำให้เราทำเองได้ พลิกตัวเองได้ สลับขาที่มันทับกันอยู่เอาออกได้ครับนั่นนะกำลังเราดีขึ้น